เห็นนะครับ
นิดเดียวได้ไหมฮะ
ครับท่านสมชาย
ท่านประธานไม่สังเกตพฤติกรรมเหรอฮะ
ยังไงครับ
พอใครว่านายกนิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ย ฮึดฮัดฮึดฮัด
ฮึดฮัด
ผมขออนุญาตท่านประธานฮะเบิกตะกร้อมาครอบปากไว้ก่อน ดีไหมฮะ ด้วยความเคารพครับ ท่านประธานดูสิครับ
มันน่ากลัวขนาดนั้นเหรอครับ
พอดีในกระเป๋านี่มีแต่ขนมแมวเลียเอาไปก่อนไหมฮะเรื่องไง ด้วยความเคารพครับท่านประธาน
ครับครับก็เดี๋ยวสมชายหนองฮีครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮี101ครับท่านประธานครับ รัฐบาลใหม่แก้ไขอะไรก่อนผมว่ารัฐบาลใหม่นายกใหม่ๆแบบนี้ผมว่าแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนดีไหม นายกเนี่ย โอ้โหยังไม่ได้ อะไรเลยแต่เก่งจริงๆนะหลายท่านพูดไปแล้ว
เพิ่งจะเริ่มงานเก่งเรื่องอะไรครับ
โอ้เก่งเรื่อง ผัดข้าวผัดไม่เปิดเตาแก๊สเนี่ย
เป็นอิทธิฤทธิ์อภินิหาร
มีอิทธิฤทธิ์ เอาปาฏิหาริย์นี่ของจริง เขาเรียกว่านาลีขี่ม้าแกลบครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ในมุมมองของฝ่ายแค้น ของเราฝ่ายค้อนของเรา ฝ่ายค้อนของเราท่านประธานที่เคารพครับเรามองว่ารัฐบาลนี้ แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ปกป้องธุรกิจคนไทย และก็ไประดับโลก นะครับ แก้ไขธุรกิจปากท้องนี่โทษใครไม่ได้เลย ก็โทษท่านนายกนี่แหละตอนหาเสียงเนี่ยไปปิดสวิตช์มั่ว ตอนนี้มืดตึ๊บทั้งประเทศ
อ๋อสะพานไฟหลุดไปเลย
ปิดสวิตช์สว 3 ปมืดไปหมดเลยธุรกิจไปไหนมาไหนไม่ได้เลย นะแล้วไปให้ความหวังกับชาวบ้านเขาเยอะมาก ท่านนายกจำได้เปล่าโดยเฉพาะท่านอดีตนายกที่ผ่านไปเนี่ยที่จะไปแจกเงินดิจิมอนเขาอะ
ดิจิตอลครับ
อ๋อที่ดิจิตอลน่ะ พอบอกจะแจกเงินโอ้โหชาวบ้านท่านประธานที่เคารพไม่ได้รู้อะไรเลยไปโหลดแอปทางลัดมา ไปโหลดแอปมา25 ล้านคน ตอนนี้ก็ยังไม่แน่ว่าจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าพี่น้องที่ไปโหลดแอปทางรัฐมาเนี่ยก็สบายใจได้เพราะว่าเดี๋ยวแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะติดต่อท่านไปเอง นะครับ
เขาขยันกว่า
ไม่ต้องห่วง
ทางรัฐ ขยันกว่า
นะ แต่ท่านรอแล้วยังไม่ได้เนี่ยนะรอแล้วยังไม่ได้เนี่ย กรุณาไปโหลดแอปทางวัดไว้ก่อน ขอข้าวสารอาหารแห้ง ถ้าไม่ได้อีกก็ไปโหลดแอปทางใครทางมัน เลิกกันไปเลย แต่ก็มีข่าวดีถ้าท่านนายกท่านก็ใจดีบอกว่าจะแจกเป็นเงินสดผ่านบัตรลุงตู่ก็ขอให้แจกจริงอย่าติงนังนะครับท่านนายกครับ นะ ท่านประธานครับและข้อต่อไปก็คือว่า เราจะต้องไประดับโลกสำนักวิจัยกสิกรไทยปี 2566 ครับ ประเทศไทยนำเข้าสินค้าอุปโภคบริโภคจากประเทศจีนมูลค่า 469,521 ล้านบาท ขาดดุล ขาดทุน นำเข้าเยอะแยะมากมาย นะครับ แล้วตัวท่านรัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ยังขายสินค้าจีนนะประธาน มาล่า ไอ้มาล่าที่ว่าเนี่ยไอ้ที่ว่ากินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่ายกินสบายสบายใส่ยาไซยาไนด์ให้ด้วยเนี่ยนะเนี่ย ไม่เคยแก้ปัญหาอะไรเลยนะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับทำนองว่าอ่อนแอก็แพ้ไปอะไรประมาณนี้มันควรจะมีมาตรการใหม่ๆมาตรการทางภาษีมาตรการอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอเรียนว่าสิ่งเหล่านี้ นะครับถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราตายแน่ทีนี้ทางรอด ไม่ใช่ทางเลือกครับ เราปฏิเสธไม่ได้ละครับ เพื่อนบ้านยักษ์ใหญ่เราอย่างจีนเนี่ยเป็นทั้งคู่แข่งเป็นทั้งคู่ค้า เราก็ต้องมาสร้างอัตลักษณ์สร้างมูลค่าของเราเองขึ้นมาท่านประธานที่เคารพครับทางยุโรปอิตาลีแบรนด์ดังเขาไม่เคยกลัวเลยเขาสร้างแบรนด์ราคาสูงๆขึ้นมาขายไปทั่วโลกไปขายในเมืองจีนไปขายในทั่วโลกเราก็เช่นเดียวกันเพิ่มมูลค่าขึ้นมาสิครับในผลิตภัณฑ์ของเรานะอย่างกางเกงช้างเราก็ต้องเน้นความเป็นช้างที่เป็นของจริงนะ มีมูลค่ามีคุณค่าแล้วช้างแต่ละภาคท่านสุภาพเชิญยืนขึ้นครับท่าน นะเชิญยืนครับเตรียมไมค์เปิดไมค์เลยครับเปิดไมค์เลยครับ
ปกติไม่ต้องเชิญก็ยืนเองอยู่แล้ว
ปกติก็เด้งไวอยู่แล้วท่านประธานอย่างช้างเนี่ยถ้าเราใส่ storytelling ใส่เรื่องราวเข้าไปนี่มันจะน่าสนใจมากเพราะว่าช้างชาติอื่นไม่รู้ยังไงแต่ช้างชาติไทยเนี่ยแต่ละภาคนี่ตัวไม่เหมือนกัน ภาคกลางเรียกช้างว่าช้าง ภาคเหนือเรียกช้างว่า
ช้าง ทำไมตัวมันเบาจังเลยครับ
ตัวมันเบาภาคใต้เรียกช้างว่า
ช้าง
ช้างโอ้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ อีสานช้างโอ้ ใหญ่มากนะครับทีนี้ เราก็ต้องมาเพิ่มมูลค่าอธิบายกางเกงช้างตัวนี้มันเป็นช้างบ้านหรือช้างป่ามันเรียกไม่เหมือนกันเนี่ย ช้างป่าเขาเรียกว่าตัวนะท่านประธานช้างบ้านเนี่ยเรียกว่าเชือก ช้างเผือกเรียกว่าช้าง ช้างเผือกหนึ่งช้าง ช้างหลายตัวเรียกว่าโขลง งาช้างเรียกว่ากิ่ง งาช้างตัวเมีย เรียกว่าขนาย ช้างตัวผู้เรียกว่าพราย ช้างตัวผู้ไม่มีงาเรียกว่าสีดอ ช้างตัวเมียเรียกพัง ช้างลังเรียกขวด ช้างหลายๆขวดเรียกเราด้วย
<laughs> นี่ช้างนี่มันเรื่องเยอะจริงๆเลย เขาพูดถูกต้องหมดแล้วครับไม่มีปัญหาอะไรครับ
มันไม่ได้มีปัญหาครับมันจำเป็นต้องไปเปลี่ยนเพลงช้างของประเทศไทยเลย
จะเปลี่ยนทำไมอะครับ
เอ้า ช้างมันมีรายละเอียดเยอะแยะอย่างนี้ การอเล่นเพลงใหม่การสร้างเพลงใหม่โดยใช้ท่วงทำนองแบบเดิมมาได้แล้วครับเนื้อหาแบบเดิมได้
เปลี่ยนยังไงก็ว่ามาเลย
ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
นี่มันก็เหมือนเดิมเลยครับ
ช้างมันตัวไงเบาๆจมูกยาวๆเรียกว่างวง
มันก็เหมือนเดิม
มีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา
มันยังเหมือนเดิม
มีหู มีตา
ทำไมหูยาวจัง
นี่ครับหางยาวครับ
หางเหลือนิดเดียวอ่ะ
ครับ ทุกอย่างมันต้องปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยเพื่อความไฉไลของชาติ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ
มันไปเปลี่ยนตรงไหนเหมือนเดิมทุกอย่าง
ก็นี่ไงครับ เปลี่ยนบางอย่างที่ยาวให้สั้นเปลี่ยนบางอย่างที่สั้นให้ยาวเพื่อเพิ่มอรรถรสของการดูของการเห็น
อ๋อเปลี่ยนหางให้สั้นเปลี่ยนหูให้ยาว
ครับผม
อยู่เฉยๆดีกว่าครับ
ขอบคุณครับท่านสมภาคที่ลุกขึ้นมาผลาญเวลาผมนะ ผมกำลังจะบอกว่าเราไม่สามารถปฏิเสธคู่แข่งขันทางการค้าได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมองคู่แข่งในขณะเดียวกันก็ต้องมองเป็นคู่ค้านะครับในเหรียญจะมีสองด้านเสมอเราเองก็ต้องมาสร้างอัตลักษณ์สร้างมูลค่าเพิ่มใส่สตอรี่ใส่เรื่องราวเข้าไปในทุกผลิตภัณฑ์ของเราแล้วก็ ท่านรัฐมนตรีทุกท่านครับช่วยกันทำงานนะฮะไม่อย่างนั้นประชาชนอย่างเรานะครับลำบากแน่นอนนะครับอันนี้เป็นทางรอดไม่ใช่ทางเลือกสร้างตัวเองขึ้นมาบนเวทีโลกขอบพระคุณครับท่านประธานครับ